เอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย ใคร
เพลงมิวสิก
เอ้ยไปไหนอ่ะ
ไปดูช้าง
สวัสดีครับ อ่าพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอารู้จักเหรอ รู้ อ๋อโอเคครับ
ใส่ปูกันก่อนได้ไหม
ดูกับ ไปเก็บที่นู่น รู้เหรอ โอ้ยตายตายแล้วหนีไม่ได้แล้วพี่ชายเขารู้หมดเลยว่าพี่อยู่ไหนเนี่ย
ลง TikTok ประจำอยู่แล้ว
อ่า ได้เลยค่ะ โอเค ไป
กินกินกินเองก่อนได้ไหม
กินเองก่อนได้ไหม อันนี้น้องอะไรน้องดาวเรืองน้องดาวเรือง เออเออแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่อ่า แบ่งกันแบ่งกัน น้องๆเขาก็ FC นะคะทุกคน
เขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกอะไร บ้านแคมป์ช้างครับ บ้านแคมป์ช้างนะครับ
คลองพร้าวใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับผมพอเดินมาปั๊บพี่ชาญเลย
ใครสนใจก็มานั่งหลังช้างได้นะครับก็นำเที่ยว
ครับ